วันนี้จะทำซี่โครงหมูตุ๋นอีกแล้วค่ะ ตุ๋นใส่เห็ดหอมแล้วก็ขิงซอย อันนี้ขิงซอยเพิ่งซอยเสร็จค่ะ จะตุ๋นเป็นกระดูกหมูตุ๋นหรือว่าซี่โครงหมูตุ๋นค่ะ นี่เป็นวิธีตุ๋นบ้านเราค่ะ เราจะปรุงก่อนแล้วก็ตุ๋น เพราะว่าทุกครั้งเนี่ย วิวให้ดูก็คือต้มไปแล้วค่ะ แต่คราวนี้จะปรุงแล้วก็ตุ๋น อันนี้ซีอิ๊วขาวเมื่อกี้ซอสภูเขาค่ะ บางคนก็จะใส่เต้าเจี้ยวด้วยค่ะ แล้วแต่คนชอบ แต่บางครั้งเราก็ใส่แต่ใส่นิดเดียวใส่เยอะไม่ได้เต้าเจี้ยวมันจะออกเปรี้ยวๆ แต่สูตรนี้เราไม่ใส่ค่ะ เราไม่ใส่เต้าเจี้ยว ถ้าใส่เต้าเจี้ยวมันจะเป็นสูตรของจีน ใส่ขนอเป็นก้อน แล้วก็ซอสแค่นั้นแหละค่ะ ขิงซอย มันจะหอมขิงซอยกับ เห็ดหอมแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าใครจะหมักไว้ก่อนก็ได้นะคะ หมักไว้ก่อนสักพัก สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยเอามาตุ๋นก็ได้ แต่อันนี้เราทำกินเองเราก็หมักแล้วเราก็จะ ติดเตาเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟ พอมันร้อนสักพักเราก็ใส่น้ำ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ตุ๋น ทำง่ายๆค่ะ นี่แหละค่ะ พอหมูมันสุกไปนิดนึงเราก็น้ำลงแล้วก็ตุ๋นเลยค่ะ ค่ะก็แค่นี้แหละค่ะ สูตรบ้านเรา ตุ๋นให้ซี่โครงมันเปื่อยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นการตุ๋นไม่ได้มีอะไรยาก ตุ๋นกินง่ายๆ กินกับข้าวสวย ถ้าใส่เครื่องตุ๋นยาจีนน่ะ ตุ๋นเข้าไปแล้วมันกินกับข้าวสวยเนี่ยมันไม่อร่อยค่ะ มันจะไปอีกสูตรหนึ่ง แต่ถ้าเราทำกินกับข้าวสวย มันก็จะใส่ขิง ใส่แค่ขิงแล้วก็เห็ดหอมก็พอค่ะ สูตรนี้จะอร่อยกว่า ถ้าทำแบบนั้นแล้วมันเหมือนกับเป็นแกงจืด อย่างนั้นเขาจะใส่รากไผ่ ใส่รากไผ่หรือเยื่อไผ่อะค่ะ อย่างนั้น มันจะกินแบบต้มจืด ส่วนอันนี้มันกินกับข้าวสวยมันจะอร่อยต่างกันค่ะ สูตรแต่ละอย่างก็ต่างกัน แล้วอีกอย่างถ้าเราใส่เครื่องตุ๋นยาจีนนะ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่งเพราะว่าเครื่องตุ๋นมันจะออกเปรี้ยวมันก็จะไม่อร่อยเวลามากินกับข้าวค่ะ ทอดกรอบก็อร่อยสมัยก่อนนี่ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบบ่อยบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ไหว เดี๋ยวนี้จะกินแบบนี้แหละผัดสดๆกินเลย ปลาดุกมันเปื่อยก็ได้แล้วค่ะ เคยลงหลายรอบแล้วล่ะค่ะแต่วันนี้ทำคลิปสั้นๆ เสร็จแล้วทำคลิปสั้นๆค่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้แหละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกๆท่านค่ะ